จับได้คาตาถูกนางเอกช่องดังตีท้ายครัว บ้านเกิดวิว วรรณรท จบรักสามเศร้า แฟนพระเอกปันใจหญิงอื่น แอบโอนเงินให้ครั้งละหลักหมื่น เป็นนางเอกดังที่มีชื่อเสียงและมีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามมานานมากๆแล้วสำหรับนางเอกสาววิว วรรณรทที่ตอนนี้เธอเองก็ขึ้นแทนนางเอกลูกรักเบอร์หนึ่งของช่องวันเป็นที่เรียบร้อยด้วยผลงานและประสบการณ์ของเธอที่ได้สร้างสรรค์ผลงานมาหลายสิบเรื่องและตอนนี้เธอเองก็ได้ปลูกต้นรักกับพระเอกดังร่วมช่องและถูกยกให้เป็นอีกคู่ที่น่ารักและน่าติดตามมากๆเพราะทั้งสองมักมีโมเมนต์ที่เรียกรอยยิ้มให้กับแฟนคลับมาตลอดหลายปียังยืนหนึ่งนางเอกตัวท็อปทางช่องวัน สามสิบเอ็ด แบบไม่ค้านสายตาสำหรับนางเอกสุดฮอตวิว วรรณรทสนธิชัยหวานใจพระเอกยิ้มเสน่ห์เจเจพิพัฒน์ติลพรพัฒน์ล่าสุดละครอสรพิษบทบาทนางพญางูกำลังโกยใจคนดูแบบจุกๆภายนอกเธอเป็นสาวหวานลุคนางเอกไลฟ์สไตล์คงมาแบบแนวคุณหนูแต่หากพูดถึงเรื่องความรักนั้นก่อนที่เธอจะได้มาคบหากับพระเอกหนุ่มเจดนั้นเธอเองเคยคบหาดูใจกับพระเอกดังช่องสามอย่างหนุ่มหมากปริญที่เคยมีข่าวดราม่ากันมาอย่างหนักเรื่องแชทหลุดมีข่าวเล่นไลน์กับนางเอกสาวชื่อดังคิมเบอร์รี่ถึงกับส่งข้อความหวานหากันจนวิว วรรณรทจับได้จนต้องเคลียร์กันยาวแม้ว่าหมากปริญจะอธิบายยังไงวิว วรรณรทก็ไม่เชื่อในคำพูดและเป็นสาเหตุที่ทำให้ทั้งคู่เริ่มห่างและเข้าหน้ากันไม่ติดล่าสุดก็ทำเอาคนทั้งกองต้นรักริมรั้วอึ้งกันเป็นแถวเมื่อแหล่งข่าววงในกองละครกระซิบว่าพระเอกสุดฮอตหมากปริญสุภารัตน์พระเอกของเรื่องได้ประกาศเลิกกับนางเอกหน้าหวานวิว วรรณรทสนธิชัยเรียบร้อยแล้วพร้อมเผยเหตุผลของการกลับมาโสดเพราะเหนื่อยกับการหาคำอธิบายตัวตนให้ฝ่ายหญิงเข้าใจซึ่งนั่นเท่ากับว่าหมากปริญได้ปิดฉากรักกับวิว วรรณรทอย่างเป็นทางกลางท่ามกลางสักขีพยานคนในกองถ่ายละครที่ได้ยินประโยคนี้กับหูและตอนนี้หลังจากที่คบกับหนุ่มเจดมานานแต่ก็มีอีกหนึ่งความลับที่พระเอกหนุ่มได้ปิดบังไม่ให้สาววิวรู้เพราะเขามักจะเปย์ผู้หญิงคนอื่นซึ่งเป็นเรื่องเฮฮาที่หนุ่มเจดได้เล่นเกมและมักจะซื้อของแจกผู้หญิงในเกมนั่นเองงานนี้ถ้าสาววิวรู้เข้าจะต้องเป็นเรื่องแน่ๆค่ะแต่นี่ก็เป็นเพียงเรื่องเล่าสนุกๆเท่านั้นเพราะทั้งสองยังรักกันหวานชื่นเหมือนเดิมเลยค่ะ